เราดูออกไหมคะว่าใครมีความสุข 1เลย ไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน การสอดส่ายสายตาหาแต่เรื่องราวโดยเฉพาะเราเสาะหาแต่ด้านที่ไม่ดีของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนกัน สอดส่ายหาสายตาหาแต่ขยะ ชีวิตก็จะผูกพันเวียนวนอยู่แต่ของเน่าเสียเหมือนกับแมลงวันที่จ้องมองหาแต่สิ่งปฏิกูล ส่วนคนที่เขากำลังมีความสุขเขาจะไม่สนใจอยากรู้เรื่องของใครเพราะเขารู้สึกดีได้โดยไม่ต้องรู้เห็นว่ามีใครที่แย่กว่านะคะ และคนที่มีความสุขเขาจะไม่สนใจกับคำติฉินนินทา เพราะเขาคิดว่าจะไปห้ามความคิดคนก็คงจะห้ามไม่ได้ และเขาจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิดเอาไว้ เขารู้ว่าเขาเป็นในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น คนที่เขามีความสุขเขาจะเลือกรับแต่ของดีของหอมเข้ามาในชีวิตนะคะ จะไม่ยอมรับขยะอันไร้ค่าที่ใครโยนเข้ามาในชีวิต 2 พร้อมที่จะเข้าใจ คนที่ไม่มีความสุขจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าคนอื่นพูดคิดทำผิดไปจากที่ตัวเองคิดไว้ก็คือรับไม่ได้ อย่างเนี้ยชีวิตจะมีแต่ทุกข์ใจนะคะ เพราะว่าคงไม่มีใครแน่นอนที่ทำได้อย่างใจเราไปเสียทุกอย่าง ขนาดตัวเราเองนะคะ ยังไม่ได้ดั่งใจตัวเองเลย อยากตื่นเช้าๆ อยากขยันอ่านหนังสือหรือฝึกปรือทักษะใหม่ๆ ไอ้คิดอะคิดได้นะคะ แต่ว่า <clears throat> เอาไว้ก่อน <chuckles> พรุ่งนี้ค่อยทำอะไรเงี้ย ส่วนคนที่เขามีความสุขอะ เห็นใครที่คิดพูดหรือทำอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ เขาจะไม่ตัดสินใจอะไรง่ายๆ เขาจะพยายามทำความเข้าใจ เพราะเขารู้ว่าที่ไปที่มาของแต่ละคนแตกต่างกัน อย่าตัดสินอะไรง่ายๆ ถ้ายังไม่รู้ว่าชีวิตใครเขาผ่านอะไรกันมานะคะ 3 ชื่นชมกับความสำเร็จของคนอื่นอยู่เสมอๆเลยนะคะ แม้ว่าจะมีบางคนคิดว่าบางคนอื่นอะได้ดีไม่เป็นไร ตราบใดที่เขายังไม่ดีกว่า เพราะว่าจิตใจที่ไม่ได้ฝึกฝนมาเห็นใครที่ดีกว่าก็จะไม่สบายใจอะไรทำนองเนี้ย เงินเดือนขึ้นอะดี แต่ถ้าคนอื่นขึ้นมากกว่า ถ้าจะไม่ค่อยดี รถติดทุกคันน่ะไม่เป็นไร แต่คันเราติดคันอื่นไปได้ ไม่ค่อยดี <chuckles> เขาดีกว่าเดิมเราดีใจ แต่ถ้าเขาดีกว่าเราเมื่อไหร่นะคะ จะไม่ค่อยดี บางคนยังมีความรู้สึกแบบนี้จริงไหม ที่ไม่อยากเห็นใครดีใครเด่นเกินกว่าเรา ซึ่งจะทำให้ใจของเรามีความทุกข์ได้ วิธีฝึกใจง่ายๆก็คือเห็นใครเขาดีขึ้นเราก็ดีใจ เห็นใครเขาดีกว่าเราไม่เป็นไรนะคะ เราก็ร่วมแสดงความยินดีกับเขา เพราะไม่ใช่ทุกคนต้องจ้องจะอิจฉาใคร คนที่ฝึกมุทิตาจิตไว้บ่อยๆ เมื่อเห็นใครได้ดีกว่า เมื่อไหร่ใจก็ล่มได้ คอยร่วมยินดี 4 เป็นผู้ให้นะคะ จิตของผู้ให้สบายกว่าใจของผู้รับแน่นอน โดยเฉพาะเป็นผู้รับที่ดี จะมีใจสำนึก คุกรุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่จิตของผู้ให้จะผ่องใสเบาสบาย ยิ่งเป็นการให้แบบไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆ ก็จะยิ่งมีความสุข แฮปปี้ในหัวใจมาก และอีกหนึ่งของการให้ที่สร้างความสุขได้ก็คือการให้อภัยนั่นเอง เพราะการให้อภัยคนที่มีความสุขคนแรกเลยก็คือตัวเรา ก็คือคนที่ให้อภัยนั่นเองนะคะ เพราะไม่ต้องล่ามโซ่ตรวนของความแค้นติดตัวไปตลอดเวลา ตลอดทุกย่างก้าว เมื่อเราให้อภัยทุกอย่างก็ถูกปลดปล่อยเบาบางลงได้ ตัวเราก็จะเบาสบายพร้อมให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้า การแก้แค้นมีแต่เสียกับเสียนะคะ ถ้าคิดจะแก้แค้นใครอย่าลืมขุดหลุมเอาไว้สองหลุม หลุมแรกเอาไว้ฝังคนที่เราจะไปแก้แค้นเขานะคะ และอีกหลุมหนึ่งเอาไว้ฝังตัวเราเอง